สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นการดูดวงความรักค่ะ ของชาวราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่ค่ะนะคะ เราจะเริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด พลังงานของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มเข้ามาฟังใหม่ๆนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ชาวราศีธนู ใบแรกออกมาเลย Ten of Wands ค่ะ และ Wheel of Fortune Seven of Cups Chariot ค่ะ Knight of Cups ค่ะ และสุดท้ายเป็น Ace of Cups ค่ะ อืม ชาวราศีธนูนะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่พลังงานของคุณเนี่ย มันบ่งชี้ถึงเรื่องของโอกาสอะไรใหม่ๆที่หมุนเวียนเข้ามาในเรื่องของหน้าที่การงาน ซึ่งมันทำให้คุณต้องรับภาระค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ แทบจะไม่มีเวลาให้กับตัวเอง ถ้าไม่มีเวลาให้กับตัวเอง แล้วเวลากับคนรักล่ะนะคะ ก็ยิ่งไม่มีใหญ่เลยนะคะ คุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยหน่อยนะคะ เดินทางเพื่อไปริเริ่มหรือไปดูแลโครงการนู้นโครงการนี้นะคะ มีโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์เข้ามา ซึ่งเรียกได้ว่างานเยอะงานหนักงานแน่นเลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับชาวราศีธนูค่ะ ส่วนในด้านของการเงินนะคะ ก็บ่งชี้ถึงการเงินที่อยู่ในทางไกลนะคะ ต้องเดินทางไปเสาะหา ต้องเดินทางไปเดินเรื่องนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินมาจากหลากหลายทางด้วยนะคะ แต่ก็ดูดีๆค่ะ ถ้าคุณคิดอยากจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะ การลงทุนตรงนี้นะมันมีความเสี่ยงค่ะ เพราะว่ามันมีบางอย่างบางตัวที่ลงทุนไปแล้วเกิดผลประโยชน์ที่ดี และบางอย่างบางตัวที่ลงทุนไปแล้วอาจจะเสียเปรียบหรือเสียรู้คนอื่นได้นะคะ แล้วก็ทำให้การเงินคุณก็มีปัญหาตามมาเป็นระบบนะคะ ส่วนในด้านของความรักถ้ามองเผินๆแล้วก็ไม่น่าที่จะมีเรื่องอะไรที่แบบว่าหนักอกหนักใจสักเท่าไหร่ มีก็แต่คุณอาจจะต้องเดินทางบ่อย หรือไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดคนรักนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำงานด้วยกันต่างคนต่างทำงานก็เป็นลักษณะของการพูดคุยหรือสื่อสารกันผ่านทางสื่อโซเชียล ผ่านทางโปรแกรมแอปพลิเคชันต่างๆ เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใน period นี้สำหรับชาวราศีธนูนะคะ แม้จะไม่ได้ใกล้ชิดกับคนรักคู่ครองมากมายสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้ว ภายในใจก็ยังคอนเน็กถึงกันอยู่ ก็ยังไม่ได้มีใครใหม่เข้ามาเพียงแค่ว่านะคะ คุณไม่มีเวลาให้กับความรักมากมายนัก มา มาดูพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีธนูกันดีกว่าค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงเดือนนี้นะคะ Knight of Swords ค่ะ Five of Wands Hangman Ace of Wheel Seven of Swords และ Five of Wheel ค่ะนะคะ เนื่องจากว่าพอคุณคุณชาวราศีธนูเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดกับคนรัก คู่ครองสักเท่าไหร่นะคะ ตัวเขาเองเวลาที่แบบว่าต้องตัดสินใจปัญหาอะไรเนี่ยคนเดียวตามลำพังเนี่ยเขาจะเกิดความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาตึงเครียดเข้ามา และพอตึงเครียดเข้ามาปุ๊บแก้ปัญหาไม่ออก แก้ปัญหาไม่ได้เนี่ยก็เกิดอาการเหวี่ยงวีนกับคนรักคู่ครองได้ง่ายว่าเออไม่อยู่ช่วยกันในการที่จะทำให้ปัญหาต่างๆมันคลี่คลายนะคะ ด้านการงานของคนรักคู่ครองชาวราศีธนูนะคะ มีในเรื่องของปัญหาอุปสรรคเข้ามาให้ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา และคุณมักจะอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งของผู้อื่นอยู่เรื่อยๆ ส่วนในด้านของการเงินนะคะ มีแนวโน้มที่จะเสียเงินให้กับโรคภัยไข้เจ็บ เสียเงินให้กับเรื่องของสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยของคนรักคู่ครองชาวราศีธนูค่ะ ทีนี้ในเรื่องของความรักมันบ่งชี้ถึงความรู้สึกขาดแคลน ความรู้สึกที่จะเติมไม่เต็มสักเท่าไหร่ แล้วพอเวลาขาดแคลนหรือเติมไม่เต็มบางทีคุณก็แอบไป ไปเที่ยวกับเพื่อนหรือไปหาเรื่องที่จะเรียกว่า ทำให้ตัวเองมีความสุข บางคนก็อาจจะไป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไปช้อปปิ้ง เออ บางคนก็อาจจะไปช้อปปิ้ง มีความสุขการช้อปปิ้ง บางคนก็ไปดูแลตัวเองหรืออะไรต่างๆ คือ เอ่อ เขาเรียกว่าปรนเปรอตัวเองแทนที่ จะมีเวลาให้กับกันและกัน เพราะว่าคนรักคู่ครอง เอ่อ ของชาวราศีธนูคิดว่าถ้าชาวราศีธนูไม่มีเวลาให้ ฉันก็ต้องเอาเวลาเหล่านี้แหละมา ปรนเปรอตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุขให้ได้ เวลาที่ความรักไม่ได้อยู่ใกล้ชิดนะคะ อ่ะ มาดูค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะนะคะ ไพ่ The Magician ค่ะ Three of Swords ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันนะ อืม นะคะ โอ้โห Ten of Swords ขึ้นมาด้วย เป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัด อืม คนหนึ่งขาดแคลน คนหนึ่งมีความรู้สึก โหยหา แต่อีกคนหนึ่งก็ยุ่งเหลือเกินนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนแห่งความรักนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีธนูและคนรักคู่ครองอาจจะมีเรื่องที่ขัดอกขัดใจทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วพอห่างหายไปกลับเข้ามาแทนที่จะได้ฟังคำพูดคำจาที่มันฟังแล้วชื่นอกชื่นใจเปล่าเลยค่ะ มันยิ่งทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแย่ มีการประชดประชัน มีการกระแนะกระแหนกัน อันนี้ถือว่าเป็นกิริยาที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่กับคนที่รักกัน หรือคนที่เป็นครอบเป็นครัวกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครคนใดคนหนึ่งทำ มีปฏิกิริยาลักษณะแบบนี้ มันจะย่อมมี feedback อีกไปอีกแนวทางหนึ่งที่ไม่สู้ดีนักนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะพูดอะไรก่อนจะทำอะไรหรือแสดงออกอะไร คิดให้รอบคอบค่ะนะคะ คิดซะว่า คนรักกันยังไงแล้วเนี่ยมีสิ่งดีๆให้แก่กันดีกว่าที่จะยื่นมีดดาบมาทิ่มแทงใจกันนั่นเองนะคะอ่ะมาดูค่ะว่าพลังงานของไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ความโดดเด่นมีเสน่ห์นะคะ เวลาที่คนรักคู่ครองของชาวราศีธนูไม่มีเวลาให้ และพอเวลาคุณหาเวลาออกไปเที่ยวยามค่ำคืน หรือออกไปอยู่งานปาร์ตี้งานวงสังคม คุณจะมีความเป็นคนที่โดดเด่นแล้วดึงดูดพลังงานอื่นๆเข้ามานะคะ ระวังค่ะ ระวังการดึงดูดพลังงานอื่นๆเข้ามา ซึ่งมันจะทำให้เกิดปัญหากับคนรักคู่ครองได้ เพราะว่าในทุกวันนี้ข่าวสารข้อมูลมันไหลถึงกันได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็อ่าเขาเรียกว่า หน้าต่างมีหูประตูมีปาก <laughs> นะคะ ระวังค่ะจะติดกับดักของความรักเข้าได้นะคะ และถูกเอารัดเอาเปรียบจากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เห็นไหมคะ ปัญหาไพ่เสียเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไพ่ดี เกิดขึ้นเหมือนกันแต่เกิดขึ้นสามใบไพ่เสียสามใบเลย เพราะฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีธนูนะคะ ระวังในเรื่องของการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งคอนฟลิกต์กับคนรักคู่ครองนะคะ แล้วก็เจอกับพลังงานแห่งความประชดประชันนะคะ เมื่อเธอทำได้ฉันก็ทำได้อะไรประมาณนี้มันส่งผลเสียค่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์เกิดการปีนเกลียวกันได้ง่าย เพราะฉะนั้นอะไรที่ยอมได้ยอมกัน อะไรที่หยวนได้หยวนกันนะคะ อย่าพยายามเอาชนะคะคานซึ่งกันและกัน ให้คิดซะว่าความรักนะคะ ถึงหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยให้กัน อย่าประชดกัน อย่าใส่กันด้วยไฟ ให้เอาน้ำเย็นราดกันนะคะ มันจะทำให้มีความสุขมากกว่านะคะ เป็นกำลังใจให้คุณคุณชาวราศีธนูในช่วงเดือนแห่งความรักเดือนนี้ ให้จับมือกันผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อค่ะ มาถึงพลังงานของคนคบคนคุยชาวราศีธนูกันนะคะ มาดูว่าพลังงานของคุณในช่วงเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ Hierophant ค่ะ ขึ้นมาเป็นใบแรกค่ะ และตามมาด้วย Two of Wands Five of Swords Queen of Wheel Four of Swords และ Two of Swords ค่ะนะคะ ก็ถือว่ามันเป็นพลังงานที่หยุดนิ่ง ไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวสักเท่าไหร่ในด้านของความสัมพันธ์นะคะ คบกันคุยกันสื่อสารกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้มีแรงกระตุ้นหรือแรงกระเพื่อมที่ดีที่ทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากที่จะ ออกมาเจอเจอกันจริงๆ มันก็ได้แค่คบกัน มันก็ได้แค่คุยกัน ถามไถ่กันไปวันๆนะคะ ไม่ค่อยที่จะมีแรงดึงดูดอะไรมากมายในด้านของความสัมพันธ์ มาดูเรื่องการงานเป็นอย่างไร การงานของชาวราศีธนูในสถานะนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเจอนะคะ คนมาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำมาให้ หรือว่ามี ได้รับ บริวารใหม่สมาชิกใหม่เข้ามานะคะ เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลในด้านของการงานนะคะ ทำให้เกิดความมั่นคงยิ่งขึ้น ส่วนในด้านของการเงินมีเกณฑ์ในเรื่องของการเงินที่รั่วไหลนะคะ เงินได้เป็นก้อนก็จริง แต่อาจจะอยู่กับคุณได้ไม่นานนะคะ มีเหตุให้ต้องใช้จ่าย มีเหตุให้จะต้องแบบเสียเงินแบบไม่คาดคิดอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องพยายามจัดการทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดี อย่าให้เงินทองรั่วไหลมากนะคะ ระมัดระวังนิดนึง ไอ้พวกบิลเบิกเบิกใบเสร็จต่างๆนะคะ อะไรเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารนะคะ เกี่ยวกับการเงินเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์สูญหายตกหล่นได้ง่ายค่ะ ทีนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จันแพทเกริ่นไปตั้งแต่แรกเลยก็คือมีแต่ความนิ่งเงียบ ไม่ค่อยที่จะเกิดแรงกระตุ้นในด้านของความรักสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังคงสื่อสารกัน ยังคงมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยกัน แต่เป็นการพูดคุยที่นิ่งๆน้อยๆ ไม่ค่อยที่จะสดใส นักในด้านของความสัมพันธ์ และยิ่งตัวคุณเป็นเฮโรแฟนด้วยแล้วนะคะ ก็เลยเป็นคนที่ไม่ได้แบบว่าเรียกร้องในด้านของเอ่อ คำพูดหรือไม่ได้เรียกร้องในด้านของเวลากับอีกฝ่ายหนึ่งมากเท่าไหร่นะคะ คุณอยู่นิ่งๆอยู่คนเดียวได้อยู่อะไรประมาณเนี้ย คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเขาเงียบคุณก็นิ่งมั่งนะคะอ่ะมาดูพลังงานของเขาค่ะ พลังงานของเขาเป็น Two of Coins นะคะ King of Coins ค่ะ Three of Cups Five of Swords Nine of Coins และ Ace of Coins เขามองว่าในด้านความสัมพันธ์นี้ถือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับมีความมั่นคงมาใน step หนึ่ง เหมือนอาจจะรู้จักรู้ใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างแรงดึงดูดหรือสร้างแรงกระตุ้นอะไรให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เขามองว่าเขาก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะ ให้มันมีความผูกพันกันไปเรื่อยๆ เขาก็เลยเอาใจไปทุ่มเทอยู่กับเรื่องของการเข้าสังคมหรือการที่จะ พบปะเพื่อนฝูงนะคะ ส่วนในด้านของการงานถือว่ามีความมั่นคงอยู่แล้ว เขาอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในแง่ของการงาน แต่ส่งผลดีใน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 เรื่องหน้าที่การงานของเขาอย่างมาก ในด้านของการเงินตัวเขามักจะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของงานปาร์ตี้งานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ หรือเป็นลักษณะภาษีสังคมเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะค่ะ ก็ส่งผลทำให้ในเรื่องของการเงินติดๆขัดๆได้นะ ในช่วงตั้งแต่ประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปค่ะ แต่เดี๋ยวพอมันปลายเดือนทุกอย่างก็จะเริ่มฟูขึ้นดีขึ้น การเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงก็มีเข้ามา แต่มันบ่งชี้ถึงสภาวะที่อยู่คนเดียวโดดเดี่ยว มันไม่ได้แบบว่ามีความสัมพันธ์ที่คอนเน็กหรือติดต่อเกี่ยวเนื่องกับ คนที่เขาคุยด้วยอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับรู้จักรู้ใจกันมาระดับหนึ่งแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องสร้างแรงกระตุ้นนะคะ ก็เลยดูนิ่งๆเงียบๆไปบ้างในเรื่องราวของความรักค่ะ มาดูแนวโน้มค่ะ ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่สองถ้วยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วย King of Pentacles ค่ะ นะคะ Princess of Swords Prince of Swords ค่ะนะคะ แล้วก็ Temperance ค่ะ Three of Cups และ Prince of Pentacles ถือว่าไม่แย่นะ ในด้านของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ แม้จะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันและกัน แต่ยังไงแล้วเนี่ยเขาก็ยังคง โฟกัสที่ตัวคุณเป็นหลักในด้านของความรักนะ ยังไม่ได้เอาใครเข้ามาซ้อนแทรกนะคะ มีบ้างที่เขาอาจจะแบบไปเที่ยวไปสนุกสนานกับเพื่อนฝูง แต่บางทีถ้าเกิดอาการกึ่มๆหน่อยก็จะคิดถึงคนคุย ก็อยากจะโทรมาแย่เล่นหรือโทรมาพูดคุยสื่อสารบ้างเป็นระยะ แต่ถ้าเกิดว่า ในทำนะอ่าทำในเวลาปกติไทม์ไลน์ปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยจะติดต่อ ไม่ค่อยสื่อสารกันเท่าไหร่ เอาใจไปมุ่งตรงกับเรื่องของการงานและมุ่งตรงกับเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงที่อยู่ใกล้ชิดรอบข้าง พลังงานเขาและพลังงานคุณเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดเขาเป็นอย่างนี้คุณก็ไม่ต้องไป ตามติดชีวิตเขามาก ก็ต่างคนต่างอยู่ไป เมื่อไหร่ที่เขาสะดวกใจที่จะคุยทักมาคุณก็พร้อมที่จะตอบหรือพร้อมที่จะคุยอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เป็นเรื่องแปลกที่จะห่างกันบ้างเงียบกันบ้างนะคะ เพราะความรักถือว่าก็ยังดีอยู่นะคะใจเขาก็ยังมองว่าคุณกับเขาเนี่ยมีพันธสัญญา มีคอนแทคอะไรบางอย่างที่เชื่อมต่อถึงกันนะคะ และสักวันหนึ่งก็มีการวาดฝันไว้ว่าอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้เดินทางไปด้วยกันนะคะ มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใจดี และเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะ เห็นแก่ตัวในด้านของความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าคุณน่าจะยอมรับอะไรเขาได้เวลาที่เขานิ่งเงียบหายไปนะคะ พลังงานมันบ่งชี้ถึงความสุขที่ได้คุยกัน ความสุขที่ได้รู้จักกันนะคะ แล้วก็บอกว่าคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะ มีความรู้มีสติปัญญาที่ดี เป็นคนที่มีความเมตตาช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ มีบ้างที่บางทีอาจจะเกิดความรู้สึกลังเล เกิดความรู้สึกที่สับสนกับเรื่องราวของความรัก แต่ไพ่พลังงานทั้งหมดออกมาในเชิงที่ดีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แม้จะไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกในสถานะคนคุย แต่ความสัมพันธ์ลึกๆในใจก็ยังมีกันไว้ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ มาถึงพลังงานของคนโสดนะคะ ชาวราศีธนูกันบ้างค่ะ โอ้โห เปิดมาใบแรกก็เจอกับไพ่แรงมาเลย The Tower และตามมาด้วย Six of Cups ค่ะ นะคะ Seven of Pentacles Ace of Swords Ace of Cups และ Six of Swords ค่ะ มันเหมือนเป็นพลังงานของคนที่เพิ่งผ่านการเป็นโสดมาได้ไม่นาน อืม นะคะ เพิ่งผ่านการเป็นโสดมาหมาดๆ อืม แล้วในใจก็ยังมีความรู้สึกโหยหา มีความรู้สึกเหมือนรอคอยนะคะ รอคอยพลังงานเก่าๆหวนกลับมา ก็ยังคงมีความรัก มีความรู้สึกที่ดีให้กับ คนเก่าๆในใจนะคะ รอให้เขาวนเวียนกลับมา มันเป็นพลังงานของคนโสดที่เพิ่งโสดหมาดๆนั่นเองนะคะ แต่ถามว่าในแง่ของอ่าการงานการเงินเนี่ย มีอะไรที่ต้องระวังไหม ในด้านของการงานอาจจะมีเรื่องที่เข้ามาแบบคุณไม่ได้ทันตั้งตัว ส่วนใหญ่เข้ามาแล้วให้คุณต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่เรื่อยๆ แต่คุณก็สามารถทำมันได้นะ จัดการผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ส่วนในแง่ของการเงินถือว่า มีในแง่ของการเงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ แต่ก็กว่าที่จะได้มาก็เจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคหลากหลายเหมือนกันนะคะ ยิ่งใครลงทุนอะไรไว้นะคะ ดอกออกดอกออกผลเพิ่มเติมขึ้นมาให้คุณได้เก็บเกี่ยวกัน ก็ถือว่าเป็นการเงินที่ดีค่ะ ส่วนเรื่องราวของความรักนะคะ แม้ว่าใจคุณนะจะรอคนเก่าคนไกลคนในอดีตที่จะหมุนเวียนกลับมา แต่คุณก็ยังเปิดตัวให้กับพลังงานใหม่ๆที่เขาเรียกว่า เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ เข้ามาดีทำดีกับคุณ คุณก็ยังเปิดตัวเปิดใจให้กับพลังงานเหล่านี้ด้วยเหมือนกันนะ อ่ะ มาดูซิว่าในช่วงเดือนนี้มีใครเข้ามา อยู่รอบข้างใกล้ชิดคุณคุณชาวราศีธนูในสถานะโสดนี้กันบ้างนะคะ Six of Wands ค่ะ Three of Coins Ten of Coins Three of Cups Judgment โอ้โห The Sun เป็นไปได้สูงนะที่คนเก่าในอดีตหรือว่าคนที่เพิ่งเลิกลากันไปมีแนวโน้มที่จะหวนคืนกลับมาติดต่อมาสื่อสารเพราะว่าเพราะว่าก็ยังมีเรื่องราวที่มันยัง ตัดไม่ได้เออยังคาราคาซังอยู่ยังยึดติดเกาะแน่นอยู่ในความรู้สึกนะคะก็เป็นการวนกลับมาของคนเก่าหรือคนที่อยู่ในใจนะคะของคนที่เพิ่งเลิกกันไปก็มีแนวโน้มค่ะที่เขาจะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะมาดูซิความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ Page of Swords ค่ะนะคะแสดงว่าเลิกกันไปเพราะความประชดกันหรือเปล่าดื้อดึงกันหรือเปล่านะคะจริงๆตั้งไม่ได้อยากเลิกกันหรอกแต่เหมือนกับว่าอารมณ์มันพาไปอืมนะคะ แต่มันยังเกาะเกี่ยวกันไว้ความรู้สึกภายในใจมันยังผูกพันกันน่ะแม้ว่าจะมีปัญหามีความอึดอัดใจอะไรบางอย่างหรือว่าเคยพูดจารุนแรงใส่กันแต่ก็รอคอยที่อยากจะกลับมาเริ่มต้นนะคะรอคอยที่จะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งอืมนะคะมีไพ่ Hermit ค่ะ Three of Swords เนี่ยเห็นว่ามันเป็นลักษณะของการขัดแย้งกันไปโดยบางทีอาจจะไม่ได้เคลียร์ประเด็นไม่ได้เคลียร์ใจซึ่งกันและกันมันมีความดื้อดึงมันมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าต่อต้านเกิดขึ้นนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์แต่ก็ยังมีสายใยที่ผูกพันกันไว้นะคะถ้าเกิดได้กลับมาพูดคุยกันได้เริ่มต้นที่จะแบบว่า ระบายความในใจหรือว่า เหมือนกับเปิดอกคุยกันเมื่อไหร่นะคะปัญหาตรงนี้มันก็น่าจะคลี่คลายไปได้นะเพราะฉะนั้นนะคะต้องหัดฟังค่ะอืมต้องหัดฟังกันบ้างว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะจะพูดเรื่องของอะไรถ้าเกิดไม่หัดฟังกันนะคะและเอาแต่อารมณ์พูดคุยกันยังไงก็คุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยเห็นไหมไพ่เตือนเลยว่าอย่าใช้อารมณ์นะคะถ้าใช้อารมณ์ขึ้นมาปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมเหมือนกันนะอืมรังแต่จะ ทำให้เกิดสงครามแล้วมันจะทำให้ความรัก เข้าเข้าใกล้กันไม่ได้ นะคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ คุณสองคนก็มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีความต่างกันที่ลงตัวเออนะคะถ้าปลดปล่อยตรงนี้ปลดปล่อยความ ขุ่นข้องหมองใจต่างๆที่มีต่อกันนะคะปลดปล่อยเป็นอิสระ และอโหสิกรรมให้แก่กันและกันน่ะเชื่อได้ว่าคุณก็จะได้กลับเข้ามาในชีวิตกันอีกไม่แค่แอบสืบแอบส่องอยู่อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้นะสำหรับชาวราศีธนูในสถานะคนโสดเป็นลักษณะของคนที่เพิ่งโสดไปหมาดๆแต่ก็ มีแนวโน้มที่รอคอย แล้วรักเก่ามันก็มีเกณฑ์ที่จะ return กลับมาแต่ขออย่างเดียวในเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะ การประชดประชันต้องพยายามหลีกเลี่ยงเลยทีเดียวนะคะ ถ้าคุณยังทำลักษณะแบบเดิมๆอีก มันก็เป็นการสร้างกรรมต่อกัน มันทำให้ไม่กล้าที่จะแบบเปิดใจคุยกันอย่างตรงตัว ไพ่บอกว่าให้อโหสิกรรมต่อกันนะคะ ถ้าไม่อโหสิกรรมต่อกันแล้วแบบต่างคนต่างถือทิฐิ มันก็จะได้แค่แอบสืบแอบส่องกันไป ซึ่งจริงๆคุณสองคนเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าผู้ใหญ่เอ็นดูหรือผู้ใหญ่เห็นชอบนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์อยู่แล้ว แต่ว่าอย่าเอาประเด็นอื่นเข้ามา นอกเหนือจากความรู้สึกของคุณสองคน เพราะถ้าเอาประเด็นอื่นเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคะ มีบุคคลที่สามปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันสั่นคลอนได้นะคะ ดังนั้นมีอะไรค่อยๆพูด ค่อยๆปรึกษากัน และค่อยๆที่จะ ใช้เหตุผลคุยกันนะคะ จากหนักมันก็จะกลายเป็นเบา จากร้ายมันก็จะกลายเป็นดีในด้านของความสัมพันธ์ได้นะคะ งั้นคนโสดนะ ในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่รักเก่าวนกลับมาให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง แต่คุณต้องรับโอกาสนั้นไว้และทำให้มันดีที่สุด คุณถึงจะได้กลับมาอย่างเต็มตัวนั่นเองนะคะโอเค ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จันพัฒจะนำมาอัปโหลดให้เป็นประจำ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย